ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของน้องคอปเตอร์นะคะ น้องคอปเตอร์ จิ้มทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถ6ล้อนะคะ มีเลขตั้งหลายโตนะคะ เพิ่นไปจิ้มอยู่2รอบ3รอบจิ้มแตะป้ายวงกลมนะคะ เป็นเลข2โตหางเดียวนะคะ ที่เพิ่นจิ้มให้นะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ ฮะ เนี่ยน้องคอปเตอร์ ไหนไหนไหนกินนมเบิ่งเบิ่งเบิ่ง กระโดดเก่งแท้ ใส่หันมาดูหันมาเบิ่งคนรอดู
สวัสดีครับก่อน
อันนี้หวัดดี FC หน่อยหวัดดี FC หน่อย
สวัสดีครับเร็ว
เพิ่นบ่เบิ่งกล้องเด้เพิ่นบ่เบิ่งตอนนี้อาเพ่นไปตัดอ้อยนะคะนนทิยาจะถามน้องจอยนะคะน้องจอยเป็นลูกสาวของอาเพ่นนะคะ ว่าเป็นทะเบียนอันใดนะคะเพิ่นกำลังโทรถามอยู่เด้อค่ะอาเพ่นไปตัดอ้อยบ่ทันได้มานะคะ เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะคะเลี้ยงหลานพร้อมนะคะ
นี่ รถคันนี้
คันใด
มันจิ้ม80มันตี80แล้วก็ไปจิ้ม46ข้างเทิง
ล้อแม่นบ่ ค่ะน้องจอยบอกว่าน้องคอปเตอร์ตีทะเบียนรถ6ล้อนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะพาไปชมนำกันนะคะ ทะเบียน6ล้อของอาเพ่นนะคะ6ล้อหรือ4ล้อพี่น้อง รถ4ล้อ รถ6ล้อรถ6ล้อ ทะเบียนรถ เป็นทะเบียน 809757นะคะ เดี๋ยวสิถามเพิ่นว่าเพิ่นเอามือจิ้มตรงใดนะคะ 809757นะคะ มันก็สิมองได้หลายมุมเนาะพี่น้องเนาะข้างหน้านี่จะเป็น80นะคะ ถ้าตัด3ตัวหน้าจะเป็น975นะคะ ตัด3ตัวหลังจะเป็น757นะคะ ถ้าเลข2ตัวจะตัดได้3คู่คือ80 97กับ57นะคะ เดี๋ยวจะไปถามน้องจอยว่าน้องคอปเตอร์เขาตีด้านหน้าหรือด้านหลังนะคะ ตีทะเบียนรถนะคะ มาให้ FC ถามเนี่ยมาบางลาตีข้างหน้าหรือข้างหลัง ฮะจอยเพิ่นตีด้านหน้าหรือด้านหลังหรือ
แม่ว่าตี46จิ้ม46แล้วก็ตี80
มันมีเลข46อยู่วงกลม
นั่นไง46
เห็นแล้วเห็นแล้วก็80นั่นบ่ เดี๋ยวสิพา FC ไปเบิ่งเด้อค่ะน้องคอปเตอร์ ให้ FC โชคดีนำเด้อโอ้เล่นน้ำอีกแล้วเล่นน้ำอีกแล้ว น้ำหนาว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 
เอามา
โชคดีน้ำเด้อเดี๋ยวดูคนรอหน่อยป๊าดคนอีหยังคือบ่หนาวมาจิ้มทะเบียนรถให้ FC บ้างได้ไหมเร็วๆไปจิ้มตัวใดปะ
ไปจะไปจิ้มตัวใดไปได้แล้วไป
ไปจิ้มด้วยกันเนาะ ไปจิ้มด้วยกันได้ นี่
นี่ไหม
คอปเตอร์ มาจิ้มทะเบียนรถจิ้มของใดให้ FC บ้างเร็วๆตัวใดที่จะออกจิ้ม จิ้ม46พี่น้อง จิ้ม46เด้อค่ะ46อยู่ตรงนี้นะคะ เพิ่นเอามือจิ้มตรง46นะคะ น้องคอปเตอร์นี่สำคัญนะคะจิ้มตรงไหนมักจะออกตรงนั้นนะคะ มาจิ้มอีกเร็วๆจิ้มอีกจิ้มอีก ย้ำกันนะตรงไหนแท้ตรงไหนแท้ เอาจิ้มจิ้มจิ้มตัวไหนออกเอาจิ้มอีกจิ้มอีกเอาสิมาถือกล่องน้ำย่ายได้บ่นี่
บ่ถือ
นี่จิ้มจิ้มจิ้มทะเบียนนี่ ตัวไหนออก พี่น้อง ชัดเจนไหมเดี๋ยวนนทิยาจะเขียนให้นะคะ46นี่ต้องกลับหัวเป็น49นะคะ พี่น้องเลขหลายๆเพิ่นจะไปจิ้มแต่46นะคะ ตอนนั้นทะเบียนรถป้ายวงกลมเพิ่นก็ไปจิ้มแต่ตรง56นะคะพศ25เปลี่ยนทะเบียนป้ายวงกลม5667นะคะเพิ่นไปจิ้มแต่ตรง56เลขออก65นะคะนนทิยาจะวงให้ เพิ่นจิ้มตรง46นะคะ จิ้มอยู่ตั้งหลายรอบจิ้มอยู่46แต่ว่าเขาเขียน46เป็นตัวเน้น ตัวกันก็คือ49นะคะ เพราะว่ากันกลับหัวนะคะตัวเน้นคือ46ว้าว ให้ FC โชคดีน้ำเด้อจะได้ค่านมเด้อลูกเด้อ อ้าวนนทิยาสรุปให้นะคะ สรุปน้องคอปเตอร์นะคะน้องคอปเตอร์จิ้มทะเบียนรถทะเบียนเต็มๆเป็น809757นะคะเพิ่นจิ้มตรง46นะคะนนทิยาก็ตัดหน้าตัดหลังให้แต่ว่าเพิ่นจิ้มจริงๆจิ้มอยู่2รอบคือ46นะคะเฮาก็เขียน46ให้เป็นตัวเน้นนะคะตัวกันคือ49นะคะจ้าวาว ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ พี่น้อง FC พิจารณาเด้อค่ะ นะคะ เลขหลายๆบ่จิ้มจิ้มแต่46 ใส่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  ก้อยก้อยก้อยมองได้ตัวใด เพิ่นจะเอาขาเพิ่นจะเอาขากล้อง
โนโนเล่นบ่ได้ โนโนเลย
โอ้ยกวดนมคือบ่สมบูรณ์กับคนวะคนผู้บักใหญ่กวดนมกวดน้อยๆวะ หืม พ่อกับแม่เพิ่นมาบ่ปีใหม่
มาตาแม่
โอ้มาแต่แม่พ่อบ่ได้มาโอ้เพิ่นเห็นวาว ว้าว ว้าวเว้ายังบ่ทันสิชัดขวบ7เดือน8เดือนแล้วพี่น้อง เพิ่นจิ้มทะเบียนรถแปลกว่าพี่น้องเลขหลายๆตัวใหญ่ๆเพิ่นบ่จิ้มเพิ่นไปยิ้มตรงตัวน้อยๆตรงเลข46เนี่ยนะคะ จิ้มอยู่สองรอบคือ46นี่นะคะ แปลกนะคะ เลขตั้งหลายจิ้มอยู่ตรง46นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยให้ FC โชคดีนำเด้อ หึ ให้โชคดีบ่ นะโอ้ขนาดเบิ่งในกล่องยังเสียมือไปจิ้ม46จอย ป๊าด ให้ได้ใช้โย่รวยยกช่องเลยเนาะลูกเนาะ เวลาสิได้ค่านมเนาะลูกเนาะ ไหนไหนไหนจิ้ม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  เพิ่นสิมาเบิ่งกล่องได้อพี่น้องเพิ่นสิญาติกล่อง เพิ่นสิเบิ่งในกล่องเอาเห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่อยู่ในกล่องเห็นบ่ เออเห็นแล้วเห็นแล้วย่าเห็นแล้วโอ้เพิ่นยังสิจิ้ม46อยู่ในกล่อง พูนเวลาไปจิ้มทะเบียนรถพุ่นน่ะ ตัวไหนตัวไหนน่ะไปจิ้ม46อีกแล้ว FC สวัสดีน้ำเด้อ พอแล้วเนาะพอแล้วเนาะ พอแล้วพอแล้วเพิ่นสิญาติเอากล้องเด้อพี่น้อง ว้าวอยู่ทั้งฟ้าบนพี่น้องเอ้ยตาดีครับ กินนมมื้อละจักขวด
แล้วแต่อันเพิ่นเล่นเล่นคักหูตัวบัดนี้ ยามเล่น
สิพายายไปไส นะคะเดี๋ยวสิสรุปให้เด้อค่ะ
โอ้พี่แม่เกิดเตอร์แม่
สรุปนะคะแนวทางของน้องคอปเตอร์นะคะเพิ่นจิ้มทะเบียนรถ6ล้อนะคะทะเบียนเต็มเต็ม809757นะคะเพิ่นไปจิ้มตรง46นะคะมีเลข46อยู่ป้ายวงกลมนะคะ เข้าตัดหายทั้ง80ทั้ง97ทั้ง57 3ตัวหน้าจะเป็น975 3ตัวหลังจะเป็น757นะคะแต่ว่าเพิ่นจิ้มอยู่ตรง46นะคะจิ้มเลข46หางเดียวนะคะนนทิยาเขียนกันคือ49นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ให้ FC โชคดีนำเด้อสิไปไส เพิ่นกินข้าวแลงไป
บอก
กินข้าวต้มหรือเอากินข้าวต้มหรือกินข้าวเม็ด
ข้าวเม็ดข้าวเหนียวข้าวเจ้า
กินได้หมดข้าวเหนียวข้าวเจ้า
มาทางพี่
ใส่รองเท้าแล้วไปอย่างเดียวเด้อบัดนี้พี่น้อง อ้าวให้ FC โชคดีโชคหมานกับแนวทางของน้องคอปเตอร์นะคะ